ทุกคนตอนนี้ก็คือเป็นวันแรกใช่ไหมหนึ่งร้อยวันสุดท้ายใช่ปะนี่ก็คือคลิปแรกก็คือวันที่หนึ่งร้อยวันที่หนึ่งร้อยของเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
สู้ไปละ ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก เหนื่อยมากมากคน ทุกคนดีๆ เราจะสู้ เก่งมาก เก่งมาก ไป weight training กันต่อ
กับตัวนี้แล้วเราก็มาล้างจาน Let's go นี่แหละหน้าที่อันสูงสุดของฉัน ทุกคนก็คือเราอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ใส่แขนกุดไปโรงเรียนได้ด้วยนะ โรงเรียนนี้เลิศทำอะไรก็ได้ ได้หมด ถ้าคุณอยากทำได้หมดเลย ซึ่งวันนี้ใส่แขนกุดไปเพราะว่ายังไม่ได้ซัก แล้วก็มีแค่นี้ก็เลยโอเคงั้นใส่แค่นี้แล้วกันมาแต่งหน้าดูหน้าดีหน้าเหี้ยมากแล้วคืออยากให้หน้าดีกว่านี้แต่มัน ทำไม่ได้ อืม มันเป็นอย่างนี้แหละ ทุกคนเป็นอย่างนี้แหละ จริงๆตอนเนี้ยสายแล้ว สายแล้วสายมาก เดี๋ยวต้องลงไปกินข้าว ต้องลงไปกินข้าวแต่ว่า ไม่เสร็จไง ยังไม่เสร็จไงห่วยผ้าม่านเด้ โอเค ต้องรีบเราต้องรีบมากๆ เดี๋ยวจะมีคลาส acting เดี๋ยวจะพาไปดูคลาส acting ที่โรงเรียน มีเฉพาะวันพฤหัส ซึ่งนี่คือวันพฤหัส น่าจะแห้งไหมอะ ช่างมันเถอะเนาะ มันไม่มีเวลาแล้วอะ คือน่าแย่มาก เมื่อไหร่มันจะแบบเป็นหน้าที่ดีๆเหมือนกับเพื่อนเขาบ้างอะคือเราผิดมากไหมที่หน้าเราเป็นแบบนี้ ก็ก็จะประมาณนี้แหละ ชีวิตก็จะเดียวมากเลยนะตอนเนี้ย อ่ะไม่มีกระจกด้วย กล้องนี่แหละมัมช่วยได้ โอเคมัมเดี๋ยวจะไม่ทันรถนะจ๊ะ ไปก่อน คือไม่ได้แบบปกเปียกให้เนียนนะ เพราะว่ายังไงมันก็แบบ กูหมดหลอดแล้วมั้ง ถ้าเกิดว่าปกเปียกให้เนียนทุกวันอ่ะ ก็แบบ เออ ไม่ให้เห็นรอยแดงให้แบบเกินเกินไปข้างหน้าแล้วกัน ดีขึ้นปะนิดนึงแหละเนาะ ได้ละ อย่าหยองอะไรมาก เจอกันที่โรงเรียนเลยดีกว่า เพราะว่าไม่น่าทันแหละ เจอกันที่โรงเรียนว่าวันนี้ไปเรียนเป็นไงบ้าง ถึงห้องเรียนแล้ว ถึงห้องเรียนแบบเพื่อนมีสอบ ดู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  เออ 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 Pronto? Não. Não. Ok, não. Não entendeu nada. Mais ou menos. E eu? Não entendeu nada. เป็นเรื่องของอนาคต ไม่ใช่ตอนนี้ เริ่มแล้วคลาส acting ของฉัน มันจะต้องเลิศ ไม่รู้จะถ่ายยังไงแต่ว่าเอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่า มาดูเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหลังจากที่ ทำเสร็จทุกอย่าง เพราะว่าดูแล้วมันยาก เสร็จแล้วเสร็จคลาสแล้วเสร็จคลาสแล้วแต่ว่ายังไม่ไม่อะไรเลย Terminou agora?
Terminou agora.
Terminou agora. Você vai para casa?
Vou não, só depois.
Ah, só depois.
Agora tá bom.
Tá bom, tá bom, tá bom. Oi. เนี่ยนะดูเพื่อนคุยกันว่าข้อสอบมันออกอะไรอะไรเงี้ยกูไม่รู้ กูไม่รู้ ก็เข้าไปแล้วก็พยายามแล้ว พยายามนิดนึง เพราะว่าแบบอ่านภาษาโปรตุเกสมันยากมากๆเลยนะ เข้าใจโจทย์ไม่พอต้อง ทำแบบ เรื่องความน่าจะเป็นสอบเรื่องความน่าจะเป็นจากที่อ่านแล้วก็สมมุติเอานะ รู้สึกว่าสอบความน่าจะเป็นโอเค ก็ทำไม่ได้นั่นแหละ แต่ก็ เราลุ้นกันว่าคะแนนจะออกเป็นยังไง ซิ่งเรากลับบ้านดูๆเห็นไหม เอาหาย นี่ไงพระจันทร์พระจันทร์เห็นพระจันทร์ไหม เห็นพระจันทร์ไหมสิบแปดมงกุฎสุด love
Inclusive as pessoas.
Sim
Sim.
สี่สิบแปดซีรีส์เกย์ไลท์
É.
Tem muito, eu gosto também.
É das nossas, né? Nossa.
โอเคทุกคนช่วงนี้ก็คือช่วงที่จะมา recap ว่าวันนี้เป็นไงบ้างเนาะแบบวันที่หนึ่งร้อยที่อยู่ที่ประเทศบราซิลเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีทุกๆวันท้ายคลิปจะมีการ recap จะมีการพูดคุยกับตัวเอง ลองทำดูนะรู้สึกว่าแบบมัน positive กับชีวิตมากๆเลย อืม ก็วันนี้เป็นวันที่เกิดอะไรที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คือเหนื่อยเพราะว่าเมื่อกี้วิ่งออกไป run run ดูหน้าสียมมาก เมื่อกี้หมาที่ host เลี้ยงไว้อะมันออกไปข้างนอกแบบแบบซิดมาเคาะประตูว่าเออ they are outside นะ แล้วก็แบบฮะไปไปทำไปไหนไปไหนยังไง ไม่มันออกไปยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็คือโอเคงั้นก็ออกไปเดินตามปกติบราซิล เป็นเรื่องยากมากที่จะเดินออกไปตอนกลางคืนอะซึ่งเมื่อกี้ได้ออกไปวิ่ง cardio ตอนสี่ทุ่มก็คือทุกอย่างโอเคหมากลับมาแล้ว โอเค ทุกอย่างโอเค วันนี้คลาส acting บอกเลยว่ามันเหนื่อยมากๆแก เพราะว่าแบบด้วยความที่เราต้องแปลภาษาไปด้วยในตัวเวลาเราฟังใช่ไหม แล้วเราก็ต้องแบบปฏิบัติไปด้วยแบบ acting เขาบอกให้ร้องไห้แต่คำว่าร้องไห้ภาษาโปรตุเกสว่าไงอะกูก็ต้องคิดคิดเสร็จปุ๊บโฮโฮฮะฮะมึงเอ้ยเหนื่อยมาก แต่สุดท้ายก็ ก็เป็นไปได้เนาะมีความรู้เท่าไหนเราก็ใส่เต็มหมดเท่าที่เราจะทำได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ complete มากๆได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำวันนี้วันที่หนึ่งดอย วันที่หนึ่งดอย ขอให้วันที่เก้าสิบเก้าเป็นวันที่ดีกว่านี้ วันนี้เป็นวันที่ดีกับทุกคนหรือเปล่า วันนี้ใจดีกับทุกคนไหม ถ้าวันนี้ไม่ได้ใจดีกับทุกคนไม่เป็นไรนะ เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงมันก็ผ่านไปแล้ววันเนี้ย เราก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ เป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ดีมากและก็ไม่ได้แย่เลย ทุกคนมีเรื่องแย่ในแบบของตัวเองใช่ไหมล่ะ หลับฝันดี หลับไม่ฝัน หลับสนิทนะ See you พรุ่งนี้